สวัสดีค่ะเพื่อน นี้มาซื้อ element นะคะ มาเลือกซื้อ element ในห้างสรรพสินค้าเกี่ยวกับ equipment นะคะ High Electronic นะคะ Electric Electronic and Equipment everything สำหรับ ใช้ในบ้านและครัวเรือนนะคะ วันนี้มาช้อปปิ้งโดยตรงเลยโอเคเนาะ Warm element Warm element นะคะ เครื่องทำความร้อนภายในบ้านนะคะ ก็สี่หมื่นบาทนะเครื่องทำความร้อนในบ้านวันนี้มาช้อปปิ้งโดยตรงนะคะห้างนี้เป็นห้างใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เกี่ยวกับโฮมโปรนะเป็นกับมันไม่ใช่โฮมโปรหรอกค่ะมันเป็นห้างสรรพสินค้าที่ขายเกี่ยวกับ equipment เกี่ยวกับอุปกรณ์การ ใช้ภายในบ้านในครัวเรือนในสำนักงานในออฟฟิศในโรงงานอุตสาหกรรมโดยตรง นะ ก็ กิมสูงให้ดูนะคะ สูง ไปดูนะคะ สินค้ามีทุกอย่างเลย electric ทุกอย่าง สินค้าในครัวเรือนมีทุกอย่าง โอเคเนาะเดินตาม มีกระเบื้องก็มี กระเบื้องห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ